วัดนางกุย ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2130 ในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยมีนางกุย หญิงผู้ร่ำรวย เป็นผู้บริจาคทรัพย์ในการสร้างวัด วัดตั้งอยู่นอกเกาะเมืองฝั่งใต้ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ในอดีต วัดเจริญรุ่งเรืองมาก มีสิ่งก่อสร้างสำคัญและศิลปวัตถุที่งดงาม หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พ.ศ. 2310 วัดถูกละทิ้งและทรุดโทรม ในสมัยรัชกาลที่ 3 มีการบูรณะอุโบสถ เจดีย์ พระปรางค์ หน้าบันที่แกะปูนเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ และสร้างเสมาคู่ วันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2481 วัดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากร สิ่งสำคัญในวัดมี พระพุทธรูปศิลาสมัยทวารวดี ปางสมาธิ บางแห่งเรียกว่า หลวงพ่อศิลาแลงนาคปรก หลวงพ่อยิ้ม พระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะจากไม้สักทอง ลงรักปิดทอง มีตำนานว่า หลวงพ่อยิ้มลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา มาติดอยู่บริเวณหน้าวัด จึงได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานในพระอุโบสถ ศาลแม่ตะเคียนทอง ต้นตะเคียนใหญ่ อายุราว 400 ปี แต่ยืนต้นตายเมื่อประมาณปี พ.ศ. 2540 ทางวัดแกะสลักเป็นรูปแม่ตะเคียนทอง และนำมาตั้งไว้บนตอต้นเดิม ให้ผู้คนมากราบไหว้ เชิญชวนสักการะหลวงพ่อยิ้ม และชมความงามวัดนางกุย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางสู่วัดนางกุย วัดเก่าแก่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยนางกุย ผู้มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ภายในวัดประดิษฐานหลวงพ่อยิ้ม พระพุทธรูปไม้สักทองปางมารวิชัย ลงรักปิดทอง งดงามและเปี่ยมด้วยพลังศรัทธา รวมถึงพระพุทธรูปศิลาโบราณ สมัยทวารวดี และศาลแม่ตะเคียนทอง อายุกว่า 400 ปี ที่ผู้คนมักมาขอพรและสักการะ เดินชมโบราณสถานอันทรงคุณค่า อุโบสถเก่า เจดีย์ พระปรางค์ และงานปูนปั้นนารายณ์ทรงครุฑ ที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์อยุธยาอย่างมีชีวิต พร้อมสัมผัสบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สงบ ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนจิตใจ และเพิ่มพลังศรัทธา มาร่วมสักการะเพื่อเป็นสิริมงคล และร่วมอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า